สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับสู่ช่องมิโตะสมะในช่วงเด่นรีวิวนะครับในวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำหนังสือคุณผู้ชมหนึ่งเล่มด้วยกันนะครับก็คือเล่มที่อยู่ทางหน้าจอนี่เลยนะครับที่มีชื่อว่า Read Aloud Handbook นะครับผม โดยในตัวของหนังสือเล่มนี้นะครับ เขียนโดยนะครับ Jim Trelease นะครับตีพิมพ์ครั้งแรกตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง นะครับผม โดยเนื้อหาคร่าวๆนะครับจะกล่าวถึงความสำคัญของการอ่านหนังสือแบบอ่านออกเสียงให้ลูกฟังนะครับว่ามันช่วยทั้งในเรื่องของคำศัพท์สมาธิสติปัญญานะครับผม รวมถึงมันช่วยให้เขาเนี่ยเป็นคนที่รักการอ่านในอนาคตอีกด้วยนะครับผมมีงานวิจัยยืนยันว่าการอ่านออกเสียงให้เด็กฟังเนี่ยช่วยพัฒนาทักษะด้านการฟังพูดอ่านเขียนและที่สำคัญนะครับก็คือทัศนคติของเด็กเนี่ยที่มีต่อการอ่าน นะครับผมซึ่งเราอ่านหนังสือให้เด็กฟังนะครับเพื่อหนึ่งนะครับสร้างคลังคำศัพท์สองปรับสมองให้เด็กเนี่ยเชื่อมโยงกับการอ่านเข้ากับความเพลิดเพลินสามนะครับสร้างความรู้พื้นฐานสี่เป็นต้นแบบด้านการอ่านและก็ห้านะครับปลูกฝังความอยากอ่านหนังสือ นะครับผม ซึ่งในหนังสือเล่มนี้นะครับก็จะขยายความให้เราฟังว่าทั้งห้าข้อนี้นี่มันเปิดขึ้นได้อย่างมันมันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับมีกระบวนการ มีกระบวนการอย่างไรนะครับเพื่อให้เราเข้าใจถึงความสำคัญและวิธีการนะครับผมและนำไปปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง โดยในหนังสือเล่มนี้นะครับชี้เห็นว่าครอบครัวนะครับมีบทบาทที่สำคัญอย่างยิ่งสำหรับเรื่องนี้นะครับ แต่สิ่งที่หนังสือเล่มนี้นะครับสอนให้เด็กรู้วิธีการอ่านนั้น เป็นการสอนให้เด็กนี่เป็นคนที่รักการอ่านนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดว่าลูกของเราหรือว่าเด็กคนนั้นนะครับรักการอ่านขึ้นมานะครับการรักการอ่านของเด็กเนี่ยจะติดตัวเขาไปตลอดไปจนตลอดชีวิตนะครับ ซึ่งนั่นก็คือแผนการสร้างคนในระยะยาวเลยทีเดียวนะครับ โดยส่วนเนื้อหาของหนังสือเนี่ยผมก็ยัง ไม่บอกอะไรมากมายนะครับให้คุณผู้ชมได้ลองไปหาซื้อประจับจองกันก่อนนะครับผม โดยผมเองนี่ก็อยากให้คุณพ่อคุณแม่นะครับหรือว่าใครก็ตามที่กำลังจะมีลูกน้อยนะครับได้ลองอ่าลอง หามาอ่านดูก่อนแล้วก็เก็บมันไว้เพื่อจะเป็นคัมภีร์สำหรับตัวเองเหมือนกับที่เราทำนะครับผมโดยหนังสือเล่มนี้นะครับ จะพูดถึงความสำคัญของการอ่านออกเสียงเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยหรือจะเรียกว่าเทคนิคในการอ่านหนังสือให้ลูกฟังนะครับและเราควรอ่านให้ลูกฟังจนไปจนอายุเท่าไหร่นะครับสิ่งนี้นะครับควรทำและไม่ควรทำมีอะไรบ้างนะครับเนื้อหาสิบบทเนี่ยจะอัดแน่นไปด้วยคุณภาพและท้ายเล่มนี้ยังมีแนะนำหนังสือที่เราควรไปหาให้ลูกอ่านอีกด้วยนะครับโดยมีการบอกชื่อหนังสือความยาวเนื้อหาโดยย่อและบอกช่วงอายุที่สำคัญอีกด้วยนะครับผม โดยในหนังสือเล่มนี้นะครับก็จะมีคำพูดคำพูดหนึ่งนะครับที่ผมขอหยิบยกมานะครับผม ถ้าอยากให้ลูกฉลาดอ่านนิยายให้ลูกฟัง ถ้าอยากให้ลูกฉลาดมากขึ้นอ่านนิทานให้ลูกฟังมากขึ้น เป็นคำกล่าวของไอน์สไตน์ที่ปรากฏอยู่ในหนังสือเล่มเล่มนี้นะครับซึ่งมันทำให้ผมเนี่ยอยากอ่านหนังสือเล่มนี้ให้มันจบเลยนะครับผมอ่าก็ เป็นรีวิวคร่าวๆนะครับผมเพราะว่าก็อย่างที่เห็นเมื่อคลิปที่ผมอัปโหลดอัปโหลดลงล่าสุดนะครับว่าผมก็มีลูกน้อยแล้วนะครับชื่อว่าน้องน้ำเพชรเป็นลูกสาวนะครับเกิดเมื่อวันที่สิบ กรกฎาคมปีหกสี่นะครับเป็นวันเสาร์เนาะวัน วันที่สิบตุลาก็จะครบสามเดือนแล้วนะครับก็น้องก็จะอายุครบสามเดือนนะครับผมก็เลยหาข้อมูลในการเลี้ยงลูกหาข้อมูลในการอ่านหนังสือเพื่อจะพัฒนาทักษะนะครับผม ก็เลยมีหนังสือมาแนะนำคุณผู้ชมนะครับก็สามารถหาลองมาอ่านได้นะครับผมสำหรับหนังสือที่มีชื่อว่า Read Aloud Handbook นะครับผมถ้าชื่นชอบคลิปนะครับก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจกดสั่นกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีต่อไป นะครับ อ่าก็ช่องของเรานะครับช่องมีตัวสมานี้ก็จะมีหลายๆช่วงเนาะก็ ก็ขอฝากช่องเราเอาไว้ด้วยนะครับผมถ้าหากว่าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันไปด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต่อไปนะครับผมนะก็ฝากกันไปด้วยนะอนาคตก็จะมีมารีวิวหนังสือดีๆแบบนี้อีกมากมายเลยนะครับก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอจบคลิปกันไปเพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย